ก้อนเมฆ ไปไกลนะครับ
ลมมาเร็วมากเลยลูก นู่น
ก้อนเมฆไปเรื่อยไวๆนะครับว้าว
โอ้โห
เข้าปากเลย
<laughs> ลมพัดเร็วมากเลยลูกดูเมฆดิ ฝนจะตกแล้ว ตายายไม่กลับเลย
โอ๊ย
อะไรอะไรลมพัดอีกแล้วเหรอโอ้ลมพัดดังตึงตึงตึง อากาศว่าฝนจะตกไหม
ฝนตก
นะ ตกเหรอ ลมแรงนะ อ๋อลมตึงลมตึงลมตึงอีกแล้วลมตึงลมตึงโอ้โหแรงแล้วคราวนี้แรงจริงเลยของจริงแล้วโอ้โห <laughs> ฝุ่นเข้า